ป่าลึกยามค่ำคืน เปิดเรื่องด้วยความเงียบที่กดทับ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงช้าๆ หนักแน่น คล้ายลมหายใจของสัตว์ขนาดใหญ่ เสียงจิ้งหรีด เรไรและนกกลางคืน ค่อยๆ ดับลงทีละชนิด เหลือเพียงเสียงกิ่งไม้หักดังไกลๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงเรียกชื่อใครบางคน ดังแว่วออกมาจากความมืด เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นลม แต่กลับลอยสเปะสปะ ราวกับไม่รู้ทิศทาง อย่าหันถ้าได้ยินเสียงคนในป่า ทั้งที่ไม่ควรมีคนอยู่ เสียงคำรามต่ำๆดังแทรกขึ้นมา เสียงนั้นเหมือนเสือ แต่ปนเสียงครางเจ็บปวดของมนุษย์ หมู่บ้านชายป่าปรากฏขึ้น บ้านไม้เก่าตั้งกระจัดกระจาย ไฟในบ้านเริ่มดับตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด ชาวบ้านรีบเก็บเสื้อผ้า ไม่มองหน้ากันนาน เสียงหมาหอนดังพร้อมกัน ก่อนจะเงียบกริบราวกับถูกสั่งให้หยุด กลางลานหมู่บ้านมีศาลผีป่า เครื่องเซ่นสดใหม่ แต่ไม่มีใครยอมอธิบายว่า บนศาลนั้นเซ่นให้ใคร เด็กคนหนึ่งถามว่า ป้าไปไหน ผู้ใหญ่รีบปิดปากแล้วดึงตัวหนี ตัวเอกเดินเข้าหมู่บ้านพร้อมกระเป๋าเดินทางเก่า เขากลับมางานศพเพื่อนสมัยเด็ก คนที่หายเข้าป่าไปเมื่อสามคืนก่อน โลงศพถูกปิดสนิท ไม่มีการเปิดหน้า ชาวบ้านเลี่ยงสายตา ไม่มีใครกล้าพูดถึงคืนที่พบศพ บางคนกระซิบว่าเจอรอยเท้าเสือรอบร่าง แต่กลับมีรอยมือมนุษย์จับข้อเท้าแน่นจนเป็นรอยช้ำ ระหว่างพิธี เสียงคนหัวเราะเบาๆ ดังมาจากแนวป่า ตัวเอกหันไป เห็นเงาคนยืนอยู่ แต่พอกระพริบตา เงานั้นกลับกลายเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ก่อนจะหายไป ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเรียกตัวเอกไปคุย น้ำเสียงแผ่ว เขาเล่าถึงเสือสมิง เสือที่กินคนจนวิญญาณคนติดอยู่ในร่าง มันเรียนรู้เสียงมนุษย์ ชื่อคนและความทรงจำเพื่อใช้หลอกเหยื่อ มันไม่กระโจนใส่ทันที มันจะเรียกชื่อก่อน ผู้เฒ่าเตือนว่าถ้าเห็นคนในป่าที่ไม่ควรอยู่ ให้ดูเงา ดูเท้า และอย่ามองตานาน เพราะเสือสมิงชอบสบตาก่อนลงมือ คืนนั้นตัวเอกนอนในบ้านไม้เก่า เสียงฝีเท้าเดินวนใต้ถุน เสียงเล็บขูดเสาไม้ดังเป็นจังหวะเหมือนคนเคาะเรียก เขาหลับไปและฝันว่ามีคนรู้จักยืนเรียกให้ตามเข้าป่า พอเดินเข้าใกล้ ใบหน้าคนนั้นฉีกกว้าง เผยเขี้ยวเสือยาวเปื้อนเลือด ตัวเอกสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัว หน้าต่างเปิดเอง รอยเท้าเปื้อนโคลนปรากฏบนพื้นห้อง ทั้งที่ประตูยังล็อกจากด้านใน จากแนวป่า เสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนเหมือนยืนอยู่ข้างหู รุ่งเช้า หมอกหนาทึบคลุมทั้งหมู่บ้าน จนมองเห็นกันไม่เกินสิบก้าว เสียงไก่ขันขาดหาย ไม่มีเสียงคนตักน้ำ ไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่น ราวกับทุกชีวิตตกลงกันว่าจะเงียบ ตัวเอกเดินออกมาหน้าบ้าน เห็นชาวบ้านยืนกระจายกันตามลาน ทุกคนก้มมองพื้นดิน ที่โคลนชื้นมีรอยเท้าขนาดใหญ่ เป็นรอยเสือ แต่แทรกด้วยรอยเท้ามนุษย์เป็นช่วงๆ เหมือนสิ่งเดียวกันเดินสลับร่างไปมา ไม่มีใครพูดว่าเห็นอะไร ทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครกล้ายอมรับ สายวันนั้น เด็กหนุ่มที่ออกไปตัดฟืนไม่กลับมา ปกติเขาจะร้องเพลงเสียงดังจนได้ยินทั้งป่า แต่วันนี้เงียบงันผิดปกติ เมื่อชาวบ้านรวมตัวกันตามหา พบเพียงขวานตกอยู่ข้างต่อไม้ มีรอยเลือดหยดเป็นจังหวะเหมือนการเดิน ไม่ใช่การถูกลาก เสื้อของเด็กหนุ่มถูกแขวนไว้บนกิ่งไม้สูง รอยเล็บฉีกขาดดิบๆ แต่เสื้อถูกผูกเป็นปมแน่นเหมือนฝีมือมนุษย์ที่ตั้งใจทิ้งร่องรอย ค่ำวันเดียวกัน เด็กหนุ่มอีกคนที่หายไปหลายวัน เดินกลับเข้าหมู่บ้าน ใบหน้าเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ผิวสีซีด ดวงตาไม่สะท้อนความรู้สึก แม่ของเขาวิ่งเข้าไปกอด แต่ชะงักเมื่อมือสัมผัสแผ่นหลัง แข็งเกร็ง เย็นเชียบ และได้กลิ่นคาวจางๆ เหมือนเลือดเก่า คืนนั้นชาวบ้านหลายคนฝันเหมือนกัน เห็นเสือเดินสองขาอยู่กลางหมู่บ้าน ตกดึก เสียงเรียกชื่อดังจากแนวป่าหลายทิศ เสียงคนรัก เสียงพ่อแม่ เสียงคนตาย เสียงเหมือนจริงจนหัวใจสั่น ตัวเอกได้ยินเสียงเพื่อนสนิทที่ตายไปแล้ว เรียกเขาด้วยประโยคที่มีแค่สองคนรู้ เขาเกือบเดินออกจากบ้าน หากไม่เหลือบเห็นเงาที่พื้น เงานั้นมีหางยาวลากไปกับดิน เช้าวันต่อมา พบศพเด็กหนุ่มที่หายไป ร่างถูกกัดกินจนแหว่ง แต่ใบหน้ายังยิ้ม ดวงตาเปิดค้างเหมือนเต็มใจเดินตามใครบางคน ที่ข้อมือมีรอยนิ้วมือมนุษย์จ้ำลึก ส่วนลำคอเป็นรอยเขี้ยวเสือ พระที่มาดูศพสวดมนต์เสียงสั่น บทสวดขาดตอนเมื่อได้ยินเสียงคำรามแผ่วๆแทรกขึ้นจากป่า ผู้เฒ่าเรียกตัวเอกไปคุยเป็นการส่วนตัว เขาเผยความจริงที่ไม่เคยเล่าเต็มปากว่า เสือสมิงจะไม่ฆ่าทันที มันจะเรียนรู้ก่อน ปะปานก่อน และเลือกเหยื่อที่ไม่มีใครปกป้อง คำถามเดียวที่ค้างอยู่ในหัวเขาคือ ถ้าเสือสมิงปลอมเป็นคนได้ แล้วใครจะรับประกันได้ว่า เขายังเป็นคนอยู่จริง
หลังพระอาทิตย์คล้อยต่ำ ผู้เฒ่าพาตัวเอกเดินเข้าป่าลึกทางทิศตะวันตก เส้นทางที่ไม่มีใครกล้าใช้ ใบไม้ทับถมจนมองไม่เห็นทางดิน กลิ่นสาบสัตว์คละคลุ้งตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไป ผู้เฒ่าเล่าว่า ป่าแถบนี้คือที่อยู่ของครูเสือ หมออาคมยุคเก่าที่เลี้ยงวิชาเสือ ใช้ร่างตนเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณเสือ เพื่อแลกอำนาจ ความคงกระพันและการไม่กลัวตาย ใครเรียนไม่สุด จะไม่ใช่ทั้งคน ไม่ใช่ทั้งเสือ กลางป่าลึกปรากฏศาลไม้ผุพัง เสาไม้เต็มไปด้วยรอยข่วน เขี้ยวเสือแขวนเรียง เสียงแมลงรอบบริเวณเงียบกริบ เมื่อก้าวเข้าใกล้ ตัวเอกเกิดอาการหน้ามืดภาพซ้อน เห็นเงาเสือขนาดใหญ่หมอบอยู่หน้าศาล แม้ผู้เฒ่าจะมองไม่เห็นอะไร แต่เขากลับรู้สึกถึงลมหายใจร้อนผ่าวรดต้นคอ บนแท่นศาลมีผ้ายันเปื้อนเลือดเก่า หนังสือข่อยจานอาคม และกะโหลกมนุษย์ที่มีรอยเขี้ยวฝังอยู่ ผู้เฒ่าเปิดคัมภีร์เล่าอย่างสั่นเครือว่า เสือสมิงไม่ได้เกิดจากเสือธรรมดา แต่เกิดจากมนุษย์ที่ฝึกวิชาเสือแล้วพลาด หรือปล่อยให้ความโลภครอบงำ พิธีขั้นสูงสุดต้องกินเนื้อมนุษย์ทั้งเป็น เพื่อให้วิญญาณเสือกลืนจิตคน ถ้าทำไม่สำเร็จจะกลายเป็นเสือสมิง ร่างเสือจิตคนค้างคา และต้องฆ่าคนเพิ่มเพื่อรักษาร่างคนปลอมๆไว้ ตัวเอกเริ่มได้ยินเสียงกระซิบสอนท่าทางการล่าในหัว ทั้งที่ไม่มีใครพูด หมอผีอีกคนหนึ่งมาปรากฏตัว เขาเสนอทำพิธี ผูกเสือคืนร่าง โดยใช้เลือดมนุษย์สด เครื่องรางเขี้ยวเสือ และต้องมีเหยื่อเป็นผู้มีสายเลือดเดียวกับเสือสมิงต้นกำเนิด พิธีเริ่มกลางคืน จุดไฟรอบศาล เสียงสวดผสมเสียงคำรามดังสะท้อน ตัวเอกถูกบังคับให้นั่งกลางวง เลือดจากการกรีดฝ่ามือหยดลงบนยัน เงาเสือหลายตัวปรากฏวนรอบพิธี บางเงายืนสองขา บางเงาคลานต่ำ เสียงกระซิบในหัวตัวเอกดังขึ้นว่า ปล่อยข้าออกมา ทันทีที่เสียงคำรามดังสุด ไฟพิธีดับวูบ ลมแรงพัดกระหน่ำ ศาลไม้สั่นคลอน เงาเสือกระโจนเข้าใส่หมอผี เสียงกรีดร้องขาดหายไป พร้อมเลือดที่สาดกระจาย ตัวเอกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด รู้สึกเหมือนกระดูกบิดงอ เขี้ยวแทงจากเหงือก เล็บยาวฉีกผิวหนังตนเอง ผู้เฒ่าถอยหนีทั้งน้ำตา ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า พิธีนี้ไม่ได้ปลุกเสือ แต่มันเลือกเจ้าของใหม่ เสียงคำรามก้องป่าดังรับราวกับคำสาบาน ก่อนทุกอย่างดับวูบในความมืด รุ่งเช้าหลังคืนพิธีแตก หมอกหนาหนักปกคลุมหมู่บ้าน จนแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงพื้น เสียงไก่ขันไม่ดังอีกต่อไป เหลือเพียงกลิ่นคาวเลือดเจือจางลอยมากับลม ตัวเอกฟื้นขึ้นมาที่ชายป่า เสื้อผ้าขาดวิน มือและเท้าเปื้อนเลือดที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ความทรงจำขาดเป็นช่วงๆ แต่ในหัวกลับชัดเจนด้วยภาพการวิ่ง การดมกลิ่น และเสียงหัวใจของสิ่งมีชีวิตรอบตัว เมื่อเขาเดินกลับเข้าหมู่บ้าน สายตาชาวบ้านที่เหลืออยู่ไม่ใช่สายตาของเพื่อนมนุษย์อีกต่อไป มันคือสายตาของเหยื่อ กลางวันผ่านไปอย่างอึดอัด คนที่รอดชีวิตเริ่มรวมตัวอยู่แต่ในบ้าน ปิดประตูหน้าต่าง และไม่เรียกชื่อกันอีก ไม่มีใครกล้าทักใครก่อน เพราะกลัวจะเรียกผิดสิ่ง มีคนสังเกตว่า บางหลังไม่มีรอยเท้าเข้าออกเลย แต่กลับมีควันไฟลอยออกมาเป็นช่วงๆ กลางคืนมีเสียงเดินบนหลังคา เสียงเล็บขูดไม้ยาวเป็นทาง ก่อนเงาจะไหลลงไปกับผนังบ้านเหมือนของเหลวสีดำ ศพเริ่มปรากฏในเวลากลางวัน ไม่ถูกซ่อน ไม่ถูกลากเข้าป่า ราวกับเสือไม่จำเป็นต้องพรางตัวอีกแล้ว หญิงสาวคนหนึ่งถูกพบที่ลานหมู่บ้าน ร่างยังอุ่น ดวงตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีท่าทีดิ้นรน รอบตัวไม่มีรอยต่อสู้ มีเพียงรอยนิ้วมือมนุษย์จับไหล่แน่น และรอยเขี้ยวที่คอ เสือกับคนทำงานร่วมกัน ตัวเอกเริ่มรู้ตัวว่าเขาไม่ต้องพยายามฟังเสียงอีกต่อไป กลิ่นความกลัวนำทางเขา เขารู้ว่าใครซ่อนอยู่ตรงไหน แม้ปิดประตู หน้าต่างหรือหลับตา เมื่อมองเงาตัวเองบนผนังบ้าน เงานั้นไม่ขยับตามเขาเสมอไป บางครั้งมันก้ม บางครั้งมันยืดตัวเป็นเสือเต็มร่าง ก่อนจะกลับมาเป็นเงาคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้เฒ่าที่เหลือสรอดเผยว่า หมู่บ้านนี้ถูกเลือกเป็นเขตล่า เสือสมิงมากกว่าหนึ่งตัวอาศัยปะปน บางตัวล่า บางตัวเฝ้า บางตัวหลอก คนที่ยังมีชีวิตอยู่เริ่มเข้าใจโดยไม่ต้องพูด อย่าออกจากบ้านตอนกลางคืน อย่าตอบเสียงเรียก และอย่ามองตาใครนานเกินไป ค่ำคืนหนึ่ง ตัวเอกได้ยินเสียงเรียกชื่อเขา เป็นเสียงของตนเอง ดังออกมาจากกลางหมู่บ้าน เสียงนั้นนิ่ง สงบและมั่นใจ เขารู้ทันทีว่านั่นคือเสือสมิงต้นกำเนิด มันไม่ต้องการฆ่าเขา แต่มันต้องการให้เขายอมรับบทบาทใหม่ ครูเสือตัวต่อไป ตัวเอกยืนกลางหมู่บ้าน เงาหลายเงาล้อมรอบ เสียงคำรามต่ำดังพร้อมกัน ก่อนภาพจะตัดเข้าสู่ความมืด คืนเดือนดับมาถึงโดยไม่มีแสงนำทาง หมู่บ้านจมอยู่ในความมืดสนิท ประตูทุกบานปิดเงียบ ไม่มีเสียงสวด ไม่มีเสียงเรียก มีเพียงเสียงหายใจของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัวเอกยืนอยู่กลางลาน ดินเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เขาได้ยินเสียงหัวใจหลายดวงเต้นไม่พร้อมกัน บางดวงเต้นแรงด้วยความกลัว บางดวงนิ่งสงบผิดธรรมชาติ เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังรอ จากเงามืด ชายชราคนหนึ่งก้าวออกมา ใบหน้าธรรมดา เสื้อผ้าชาวบ้าน แต่เงาที่ทอดบนพื้นกลับเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ดวงตาเหลืองวาวไม่กระพริบ เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ราวกับครูสอนศิษย์ว่า การเป็นเสือสมิงไม่ใช่คำสาป หากคือการหลุดพ้นจากความอ่อนแอของมนุษย์ ทุกชีวิตในป่าอยู่ได้ด้วยการล่า ถ้าอยู่รอด เขาคือคนสุดท้าย ถ้าไม่รอด เขาคืออาหาร
ป่ารอบหมู่บ้านเหมือนหดเข้ามา เงาเสือหลายตัวเคลื่อนไหวเป็นวงกว้าง เสียงคำรามต่ำประสานกันเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจตัวเอก การต่อสู้เริ่มขึ้นโดยไม่มีเสียงตะโกน มีเพียงเสียงเนื้อฉีก กระดูกกระแทก และลมหายใจร้อนเผา ตัวเอกใช้สัญชาตญาณมากกว่าคิด เขาวิ่ง ดมกลิ่น หลบ และกระโจนอย่างที่ร่างกายจำได้เองในจังหวะหนึ่ง ตัวเอกเผชิญหน้าครูเสืออีกครั้ง ครูเสือเสนอทางเลือกสุดท้าย ยอมรับตำแหน่งครูเสือต่อไป หรือฆ่าตนเองในร่างเสือเพื่อให้คำสาปขาดตอน ตัวเอกมองเห็นภาพชาวบ้านที่เหลืออยู่ ดวงตาที่หวาดกลัว ภาพเด็กที่ยังไม่รู้ความ ภาพตนเองในเงาที่ไม่ใช่คนเต็มตัว เขาตัดสินใจใช้มีดที่เตรียมไว้ แทงเข้าที่อกตนเองในขณะที่ร่างเสือกำลังกัดครูเสือ เสียงคำรามขาดห้วง เลือดสาดลงบนดิน